ชอบชอบสกินชอบ skinship อยู่แล้วครับ
น้องชอบ skinship
เออ
ไม่รู้ผมแบบชอบ
อืม
เวลาแบบอยู่กับเฮียแล้วมัน
เออ
happy ครับ
เออ
happy ครับ สบายใจดีจัง
แล้วชอบ touch ตรงไหนของเฮียเขา
ถ้าตรงไหนเหรอ
ทำไมทำน้ำเสียงอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ทุกทุกตรงเลยครับ
จริงเหรอ
อืมทุกตรงตรงไหนก็ได้
เออ
จะแบบคอหรือว่ามือ
เฮ้ยทำไมอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
เอา
ขนลุกเลยอ่ะ
เอาก็หมดเลย
จิ้มปุ๊บซีนซีนนั้นขึ้นบนหัวปั๊บเลยเมื่อกี้
ซีนไหน <laughs> อ๋อรู้แล้ว
ไปไปไวมาก
เออเออเออ
ผมคิดไปไวมากน้องเป็นคนชอบแบบให้ลูบหัว
อืม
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 เวลานั่งรถตู้ใช่ไหมเวลาทำงานเหนื่อยตอนแรกๆน้องอาจจะไม่กล้าเอาหัวมาซบผมด้วยความเกรงใจแล้วไม่ได้พูดอะไรไง
อืม
จนแบบเออรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นแล้วก็นอน
อ่า
เออก็
เนอะ
นอนซบเวลานอนชอบนอนซบ
ก็จะ
ใช่แล้วก็แบบมีครั้งหนึ่งอ่ะไหนก็เคยพูดไปแล้วอ่ะ
อืม
มีครั้งหนึ่งแบบ นอนแล้วก็อยู่ดีจับมือเฮียมาเงี้ย
อืม
หลับมา แล้วก็อึ๊บแปะหัว
จริง
ใช่มาจับหัวน้องแบบว่าชอบให้ลูบหัว
ชอบ ชอบให้คนลูบหัวครับ
เออมันรักกันดีเหรอลูก
อืมไม่รู้ครับมันแบบมัน มันดีครับสบายดี
ใช่
เออสองคนนี้ตอนนี้เรียกว่าเป็นแบบคู่จิ้นห้างแตก
ดีใจมากๆดีใจมากๆรู้สึกแบบไม่คิดไม่ฝันตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่รวมแฟนคลับแบบล่าสุดคนเยอะมากยังคิดอยู่กันนี่จริงเหรออะไรเนี่ยกลับบ้านไปยังคิดเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะอย่างนั้นจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
เออรู้สึกดีใจมาก
บางทีก็ร้อนๆแล้วก็
อืม
แบบน่าจะอึดอัดกันก็แอบเกรงใจทุกๆคนจังเลยครับแต่ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบคอยมาหาแล้วก็
อืม
support พวกเราตลอดเลย
สองคนนี้ตอนนี้เรียกว่าเป็นแบบคู่จิ้นห้างแตก
ๆดีใจมากๆดีใจมากๆรู้สึกแบบไม่คิดไม่ฝันตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่รวมแฟนคลับแบบล่าสุดคนเยอะมากยังคิดอยู่กันนี่จริงเหรออะไรเนี่ยกลับบ้านไปยังคิดเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะอย่างนั้นจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
เออรู้สึกดีใจมาก
อย่างนุนิวล่ะคะเวลาไปงานปุ๊บโอ้โหแฟนคลับมารอกันแบบมีป้ายฟงป้ายไฟของพวกเราอะไรเงี้ย
ครับ อืมอันนี้ดีใจมากๆอยู่แล้ว
ๆอืม
อืม
ครับแบบจริงๆก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมาแล้วแบบบางทีต้องมานั่งรอนั่งรอรวมแฟนคลับอย่างเงี้ยบางทีก็ร้อนๆแล้วก็
อืม อืม
แบบน่าจะอึดอัดกันก็แอบเกรงใจทุกๆคนจังเลยครับแต่ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบคอยมาหาแล้วก็
อืม เออ
support พวกเราตลอดเลย
ได้พูดคุยกับแฟนคลับบ้างไหมว่าเฮ้ยแบบ ที่เขามา support เราเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรในผลงานของเราหรือในตัวเราทั้งคู่อะไรเงี้ย
ผมว่าผมก็อ่านมันผ่านๆเนาะ
อืม
ถ้าคุยตรงๆไม่น่าจะได้คุยครับผมเห็นอ่านผ่านๆแล้วก็ชอบในตัวซีรีส์ว่าแบบเล่นดีมากหนูก็เล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮียหรือว่านักแสดงคนอื่นรู้สึก ว่าแบบเออเดินออกมาจากนิยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยเวลาซีรีส์
อืม
on แล้วเรื่องภาพเรื่องเสียงอะไรทุกอย่างมันมันโดยรวมแหละแล้วทุกคนเลยชอบในตัว
อืม
ตัว หนูเกื้อเฮียเหลียน
อืม
ใช่อาจจะมีความ ZeeNuNew ผสมไปด้วย
อืม
อืม
ก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
อืม
เป็นเพราะ moment ข้างนอกด้วยไหมเพราะเราสองคนก็เหมือนแบบไม่ปล่อย
อืม
character เลยเนี่ยข้างนอกเราก็ยังแบบ
ปล่อยนะผมว่าปล่อยมาก
เวลาอยู่ เวลาอยู่ด้วยกันสองคนก็ยังจะมีแบบให้แฟนคลับเขาแบบบิ๊กวีกัน
<laughs> จริงๆเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
จริงๆมันเขาเรียกว่า บางทีอยู่กับแฟนคลับอะยังรู้สึกแบบเกรงใจด้วยซ้ำเพราะว่าเราเราเล่นกันมากกว่านี้อีก
พี่ <laughs> ใช่ครับ
หลังกล้องคือเยอะกว่านี้
หลังก็เยอะกว่านี้ครับ
เล่นเล่นกันเยอะกว่านี้อีกใช่
เออ มีแฟนคลับเขาถามว่าทำไมนุนิวตัวติดชอบตัวติดเฮียจังคะ
แต่น้องชอบแบบอะไรนะ
อืม
skinship ป่ะ
skinship
ชอบชอบสกินชอบ skinship อยู่แล้วครับไม่รู้
น้องชอบ skinship
เออ
ผมแบบชอบ
อืม
เวลาแบบอยู่กับเฮียแล้วมัน
เออ
happy ครับ
เออ
แบบสบายใจดีจัง
แล้วชอบ touch ตรงไหนของเฮียเขา
ชัดตรงไหนเหรอ
จะไม่ทำน้ำเสียงอย่างนี้
<laughs>
<laughs> จบทุกตรงเลยครับ
จริงเหรอ
อืมทุกตรงตรงไหนก็ได้
เออ
จะแบบคอหรือว่ามือ
เฮ้ยทำไมอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
อ้าวก็หมดเลย
จิ้มปุ๊บซีนซีนนั้นขึ้นบนหัวปั๊บเลยเมื่อกี้
ซีนไหน <laughs> อ๋อรู้แล้ว
ไปไปไวมาก
เออเออเออ
ผมคิดไปไวมาก
อืม
ก็ชอบ skinship
ใช่ครับ
อืม
น้องเป็นคนชอบแบบให้ลูบหัว
อืม
อืม
แต่แต่สัง
ในเฮียลองเฮียลูบหัวให้ดูหน่อย
สังเกตสังเกตตอนแรกๆอ่ะสังเกตตอนแรกน้องอ่ะ
อืม
เวลานั่งรถตู้ใช่ไหมเวลาทำงานเหนื่อยตอนแรกๆน้องอ่ะจะไม่กล้าเอาหัวมาซบผมด้วยความเกรงใจแล้วไม่ได้พูดอะไรไง
เออ อืม อืม
จนแบบเออรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นแล้วก็นอน
อืม
เออ
เออก็
นอน
นอนซบเวลานอนชอบนอนซบ
มันก็จะ
ใช่แล้วก็แบบมีครั้งหนึ่งอ่ะไหนก็เคยพูดไปแล้วอ่ะ
อืม
มีครั้งหนึ่งแบบ นอนแล้วก็อยู่ดีจับมือเฮียมาเงี้ย
อืม
หลับมา แล้วก็อึ๊บแปะหัว
จับหัวตัวเอง
ใช่มาจับหัวน้องแบบว่าชอบให้ลูบหัว
จวง ชอบให้คนลูบหัวครับ
เออมันหลับฝันดีเหรอลูก
อืมไม่รู้ครับมันแบบมัน <laughs> มันดีครับสบายดี
ใช่
เอออ่ะตอนนี้กระแสซีรีส์แบบดีมากแฟนๆก็ชื่นชอบคู่เรามากอยากจะขอบคุณหรือฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่เขาแบบมา support แล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้
อืม อืมจริงๆก็อยากขอบคุณในทุกๆอย่างของทุกๆคนเลยครับทั้งคนที่อ่ยู่กับเรามาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็คนที่เพิ่งมารู้จักเราเมื่อแบบ
ใช
นานหรือไม่นานแล้วนี้ก็ได้ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยที่คอยสนับสนุนแล้วคอย
อืม
support พวกเราคอยมี feedback ให้พวกเราตลอดเลยคอยแบบสนับสนุนทั้งทั้งเรื่องอาจจะกำลังใจแล้วก็เรื่องสิ่งของเรื่องเงินต่างๆแบบคอย มีอะไรมาให้พวกเราตลอดเลยครับจริงๆพวกเราก็อยากจะ
อืม
ถ้าพวกเราทำอะไรให้พวกเขาได้เราก็อยากจะทำให้เหมือนกันครับอืมก็อยากจะให้อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะ
อืม
ครับ <chuckles>
อืม อ่ะเฮียค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆมันคือมันคือ passion ของพวกเราเพราะว่าเราทำผลงานออกมาเงี้ยก็ต้องการให้ทุกคนแบบได้ดูแล้วก็มีความสุขกับเราอยู่แล้วแล้วซึ่งเราคิดว่าประสบความสำเร็จสำหรับเราประสบความสำเร็จระดับที่แบบดีมากๆเรารู้สึกดีใจมากๆก็
อืม
ขอบคุณทุกอย่างเลยไม่ว่าสิ่งของกำลังใจหรือการปั่นเทรนทวิตหรือการตื่นเช้ามาปั่นเทรนเพื่อให้ติดรายการเพื่อให้
อืม อืม
อืม
ลูกค้าเข้าถึงหรือคนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า โหคุณคุณเสียเวลา มากกว่าเราแบบเยอะกว่าเราอีกนะเอาจริงแล้วมัน
อืม
ใช่
มีคำหนึ่งที่แบบเหมือน มีแฟนคลับพูดหลายคนมาบอกว่ามันเป็นทำทุกอย่างให้เต็มที่ส่วนเนี้ยให้แบบแฟนคลับ support แล้วก็เป็นหน้าที่เราเองอะไรเงี้ยเราฟังแบบ น่ารักเป็นหน้าที่เราเองอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทำเขาก็คงจะสื่อว่าทำหน้าที่ของใครให้เต็มที่ละเพราะนี่ก็เชื่อทุกวันเนี้ยที่
อืม อืมน่ารักมาก อืม
บางทีแฟนคลับเราก็เป็นลูกค้าก็มีอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากๆเลยนะที่มีแบรนด์เขาจ้างมาหรือหรือแบรนด์ที่ไม่เคยจ้างคู่จิ้นมาก่อนเลยเรารู้สึกแบบเป็นอะไรที่แบบ
อืม
โคตรเจ๋งอะแล้วแบบมันมีหลายแบรนด์แล้วครับที่แบบเขาไม่เคยจ้างเงี้ยเรารู้สึกแบบ
อืมอืม
เขาเป็นแฟนคลับนิยายหรือซีรีส์อะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ happy มากๆใช่ก็มีแฟนคลับแต่ละคนก็ช่วยแบบฝากขายงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ดี เอ็ม หรือยังไงแบบเอาคู่นี้นะอะไรก็น่ารักมากๆใช่
อืม น่ารักมากเลยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ